กว่าสิได้เป็นພ້າพี่น้อง
โถ่ แข็งแท้ โอ้ ปลอด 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 ปลอด
ก็สิค่อยตีไปแบบนี้ จนกว่าสิเป็นฮูป
ปลอด ปลอด ปอง
พ่อใหญ่เอ้ย ข้อยย้านคนตีหลุด ข้อยจั่งตอกเขา นี่ก็สิหลุดแหละ กระตอก
อันนี้คือเหล็กที่พ่อใหญ่เพิ่นตีเนาะ เป็นเหล็กแบบนี้ เป็นเหล็กแหนบรถ หนาอยู่เด้ กว่าจะได้เป็นພ້າ.
นี่ นี่ ปีก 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 ปีก
แหนบรถ อันนี้เพิ่นก็สิค่อยตีไปแบบนี้เนาะ
มึงเฮ็ดแค่บ่หลอด หืม
อีผ้า ได้ดีผ้าเป็นคนตี
อันนี้สิบ่ได้ใช้เครื่องกลึงคืออยู่ต่างประเทศเนาะ ใช้แฮงล้วนๆ
แฮงเอาเอง
ใช้แฮงเอาเอง ออกกำลังกายไปพร้อม
มึงก็เว้าให้ออกกำลังกาย ตอนเช้า
<laughs> อันนี้จะเป็นเตาเนาะ เตานี่ก็เอาพัดลมเฮ็ด เอาพัดลมเก่ามาเฮ็ด
แล้วก็เอา แล้วก็เอาเนี่ยมาเฮ็ดว่ะ เอาโพ
แบตหมดเนาะ
เอาขี้ดินมาใส่ไปก่อน เป่า
ลูกเฮ็ดกับตาโทรตีผ้าเขาว่า
กระเป๋า
อันนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดด้าม ด้ามພ້າตัวนี้ บ่ฮู้ว่าเป็นไม้หยัง
แล้วก็อุ้ม ปอดป้องพนาวัดพระคนตกชะหลอดปอดป้อง
อันนี้ผ้าเก่าเพิ่นสิเอามาให้ตีให้ใหม่เนาะ แต่ว่าผ้าตัวนี้เพิ่นตีใหม่ ตีจะเอาเป็นเหล็กแหนบรถตี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ว่าช่างคนลาว
ดวงนี้สิเป็นดวงใหญ่เด้ดวงนี้ ราคาอยู่จักแสนพ่อใหญ่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง ราคาแสนหนึ่งก็ประมาณ 400 กว่าบาทนี่แหละ 400 นี่แหละ แต่กว่าสิได้เป็นผ้ากะเกือบเบิดมื้อพู้นแหละ อย่าเฮ็ด โอ้ย ลักไหลลักพอดนี่เด้
ตีรถก่อน
นี่แล้วมึงบ่สุกใส่
นี่ว่าทางมัน เต้นทางมัน เอาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
ຈຶ່ງເຫັນຜົນ.
ສຽງກູຕີມັນກະດັງບໍ່?
ດັງ
ແປັກ ແປັກ ແລ້ວເຂົ້າໄປເນາະ.
ແລ້ວເຮົາກໍໄປລົດສຽງມາລົງອີກ ດັງແຮງຕີນ. ອັນນີ້ຄືຊິເປັນບ່ອນເພິ່ນເຮັດເນາະ ເປັນກະຕູບ ເປັນກະຕູບນ້ອຍໆ. ເພິ່ນບອກວ່າດວງໜຶ່ງກໍປະມານແສນຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມື້ໜຶ່ງກໍຊິມັນໄດ້ຢູ່ສອງດວງ ແຕ່ວ່ານານໆເພິ່ນຊິມາຕີນຳເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຕີຕະຫຼອດ. ອັນນີ້ຊິເປັນດ້າມເນາະ ເພິ່ນຊິວ່າເຮັດດ້າມ ນີ້ເລີຍ. ນີ້ນະ ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຂຶ້ນຮູບຢູ່ ຈັ່ງຊິເປັນພະແລ້ວແຫຼະ. ດຽວຊິພາມາເບິ່ງຕີພະພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນ. ບັນຍາກາດລອບໆ.
เริ่มแล้วเป็นผ้าแล้ว คือผ้าแล้วบาดนี้ เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย ลำบากแท้เพื่อสิได้
ลำบากเล็กน้อยคือกัน
อากาศก็ฮ้อน เหื่อแตกเหื่อแตนอยู่ ต้องก่อไฟให้มันแดงก่อนจั่งมาตีอีก อันนี้คือหมากหินขี้ฝน
หายไง
อันนี้ช่างน้อย อันนี้เด็กน้อยนะมัก คนมักขี้ลักเหล็ก แล้วไปแลกขนมแหละนี่ เผลอบ่ได้ ได้ลักแล้วได้หมอน้อยๆ อันนี้
ยิงพอดี เขาก็เอาโบกรถ
พามาให้แน่ ตีแล้วมันสิเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ อ๋อ
ยัง
อย่าตี อย่าตี
โอ้ บักพอด ยักษ์ตัวนั้นมันเป็นหยัง อ้าว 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 อ้าว
โอ้โห มันให้สองตัวเลย
ນີ້ເນາະ ພໍຕີແລ້ວຊິເປັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຈາກເຫຼັກແໜບ ຈາກເຫຼັກແໜບລົດ ມັນກໍຊິກາຍເປັນແບບນີ້ ຄົມຢູ່ເດ້. ອັນນີ້ຕີນີ້ໃສ່ສີມືລ້ວນໆ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເຄື່ອງຄຶງເຄື່ອງຫຍັງອີກ ໃສ່ແຮງລ້ວນໆ. ດວງລະແສນ ປະມານ 400 ສອງດວງນີ້ກໍໄດ້ 800 ເດ້ນີ້. ແຕ່ວ່າອາທິດໜຶ່ງກໍປະມານຊິໄດ້ຢູ່ປະມານຈັກສາມດວງສີ່ດວງນີ້ແຫຼະ ມັນຊິບໍ່ໄດ້ຕະຫຼອດ.